ความสุขอยู่ที่การมอง ความสุขข้างล่างมีได้ไม่ยากเย็น เมื่อโกรธกับเพื่อน มองคนไม่มีใครรัก ถ้าเรียนหนักๆ มองคนอดเรียนหนังสือ ถ้างานลำบาก มองคนอดแสดงฝีมือ ถ้าเหนื่อยงั้นหรือ มองคนที่ตายหมดลม ถ้าขี้เกียจนัก มองคนไม่มีโอกาส ถ้างานผิดพลาด มองคนไม่เคยฝึกฝน ถ้ากายพิการ มองคนไม่เคยอดทน ถ้างานรีบรน มองคนไม่มีเวลา ถ้าตังค์ไม่มี มองคนขอทานข้างถนน ถ้าหนี้สินล้น มองคนแย่งกินกับหมา ถ้าข้าวไม่ดี มองคนไม่มีที่นา ถ้าใจอ่อนล้า มองคนไม่รู้จักรัก ถ้าชีวิตแย่ จงมองคนที่แย่ยิ่งกว่า อย่ามองแต่ฟ้าที่สูงเกินตาประจักษ์ ความสุขข้างล่างมีได้ไม่ยากเย็นนัก เมื่อรู้แล้วจักภาคภูมิชีวิตแห่งตน ความสุขอยู่ที่การมอง ความสุขข้างล่างมีได้ไม่ยากเย็น สวัสดีครับ